ฟังธรรมะก่อนนอน ผ่อนคลายหลับสบาย ใจที่ยังติดข้องติดขัด กังวลในเรื่องราวต่างๆ ที่จิตของเรา มันเหนื่อยมาทั้งวัน ให้วางมันลงเสียก่อน ให้จิตมันได้พักผ่อน แล้วให้จิตเขาได้พิจารณา กับข้ออรรถข้อธรรมที่จะเล่าต่อไปนี้ เพื่อความผาสุกของชีวิต และเพื่อความสงบสุขของจิต ศีล สมาธิ และปัญญา ใจของพวกเราโดยธรรมชาตินั้นผ่องใส แต่ไม่บริสุทธิ์ มันแฝงอยู่ด้วยอวิชชาคือความไม่รู้ แฝงด้วยกิเลสอนุสัยต่างๆ ที่ซ่อนอยู่เยอะแยะ แต่เวลาที่กิเลสอนุสัยยังไม่กระเพื่อมขึ้นมา มันก็รู้สึกว่า จิตใจเราใสสว่างสบาย ถ้าเราเอารองน้ำใส่ตุ่มเอาไว้นานๆ ก็จะเห็นว่ามีตะกอนอยู่ที่ก้นตุ่ม เวลาตะกอนมันยังไม่กระเพื่อมขึ้นมา น้ำมันก็ใส เวลาตะกอนกระเพื่อมขึ้นมา น้ำก็ขุ่น สภาวะของจิตก็เหมือนกัน มันมีอนุสัยที่สะสมมา เราสะสมการทำชั่วเอาไว้ สะสมไปเรื่อยๆ มันก็เก็บเอาไว้ในภวังคจิต เวลาที่ยังไม่ถูกผัสสะแรงๆมากกวน หรือยังไม่มีอารมณ์ที่แรงๆมากระทบ เหมือนไม่มีใครไปกวนน้ำในตุ่ม ตะกอนก็ไม่พุ่งขึ้นมา อนุสัยก็ไม่ทำงาน น้ำมันก็ใส ฉะนั้น จิตใจโดยธรรมชาตินี้มันใส มันขุ่นขึ้นมาก็เพราะว่าถูกอารมณ์มากวน พอมันกวนอนุสัยต่างๆที่มันซ่อนอยู่ก็ฟุ้งขึ้นมา เป็นกิเลสหยาบๆ ใจก็หมอง ไม่สะอาด โดยธรรมชาติ ใจของเราเหมือนน้ำใสในตุ่ม ไม่ใช่น้ำบริสุทธิ์ เราต้องค่อยๆเจริญสติ เจริญปัญญาไป คล้ายๆเรากรองน้ำไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็กรองเอาเศษขยะ ขี้ผง ตะกอนต่างๆ ออกไปหมด ก็จะได้น้ำที่บริสุทธิ์ เครื่องกรองตะกอนออกจากน้ำ มันก็เหมือนเครื่องกรองตะกอนกิเลส ออกจากใจเรา ก็คือ ศีล สมาธิ และปัญญานั่นเอง ศีลเหมือนกระชอนหรือตะแกรงกรองเอาของหยาบๆออกไปจากใจของเรา กรองเอาราคะ โทสะ โมหะที่รุนแรงออกไป สมาธิเป็นเครื่องกรองของสกปรกระดับกลางๆคือตัวนิวรณ์ทั้งหลาย ปัญญาเป็นเครื่องจัดการกับกิเลสที่หน่อเนื่องในสันดาน ไม่ต้องรอให้มันฟุ้งขึ้นมา มันก็เหมือนท่อน้ำเข้าไปดูดเอาตะกอนที่ก้นถังออกไป ซึ่งเป็นงานที่ปราณีต ถ้าเราขจัดสิ่งสกปรกออกจากใจได้ จิตใจของเราก็จะทั้งผ่องใสและบริสุทธิ์ บางทีเรามักง่าย เราได้ยินธรรมะบอกว่า ธรรมชาติเดิมของจิตนั้นผ่องใส แต่เศร้าหมองเพราะกิเลสที่จรมา เราก็คิดมักง่ายว่าไม่ต้องทำอะไร จิตนั้นผ่องใสอยู่แล้ว เพียงแต่คอยขจัดไม่ให้กิเลสจรมา หรือคอยหลีกเลี่ยงการกระทบอารมณ์เท่านั้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้สอนตื้นขนาดนั้น จะต้องคอยขจัดกิเลสที่จรมาก็เป็นภาระที่ไม่มีวันจบสิ้น เพราะตะกอนยังมีอยู่ที่ก้นโอ่ง ยังไม่ได้เอาออก จะเลี่ยงการกระทบอารมณ์ก็ไม่ได้ เพราะเรามีตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เราต้องขจัดกิเลสด้วยศีล สมาธิ และปัญญา จึงจะสามารถเอาของสกปรกออกไปได้จริงๆ คราวนี้น้ำจะแกว่งขนาดไหนก็ไม่มีตะกอนขึ้นมา เหมือนจิตที่ฝึกดีแล้ว จิตของพระอรหันต์กระทบอารมณ์เท่าไหร่ก็ไม่มีตะกอนอะไรขึ้นมา ก็สว่าง แจ่มใส บริสุทธิ์ บริบูรณ์อยู่อย่างนั้น ฉะนั้นไม่ใช่หลีกเลี่ยงการกระทบ หรือคอยประคองจิตให้นิ่ง บางคนก็สอนคาดเคลื่อนว่า อย่าไปแกว่งน้ำสิ อยู่เฉยๆ หลีกเลี่ยงการกระทบอารมณ์ ตะกอนก็จะได้ไม่ฟุ้งขึ้นมา อย่างนี้ก็มี บางพวกบอกไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่นิ่งๆ อย่าไปกระทบมัน น้ำก็จะได้ใสสว่าง อยู่อย่างนั้น นี่หรือที่คิดว่าจิตบริสุทธิ์อยู่แล้ว อันที่จริงแล้วก็ยังไม่บริสุทธิ์หรอก เพียงแต่กิเลสมันยังไม่ขึ้นมาทำงานให้ดูเท่านั้นเอง การประคองจิตให้นิ่ง ประคองจิตให้ว่าง ไม่ให้มันกระทบอารมณ์ เลี่ยงการกระทบอารมณ์บ้าง กระทบแล้วคอยควบคุมจิต ไม่ให้กระเพื่อมบ้าง มีตั้งหลายแบบที่ทำกันอยู่ หลีกเลี่ยงการกระทบอารมณ์ ก็คล้ายๆการอย่าไปแตะตุ่มน้ำนี้นะ ให้มันอยู่นิ่งๆ ตะกอนจะได้ไม่ขึ้นมา แล้วก็บอกว่าจิตบริสุทธิ์ เป็นพระอรหันต์ทั้งที่ตะกอนยังอยู่ก้นตุ่ม อนุสัย กิเลส สังโยชน์ ทั้งหลายยังซ่อนอยู่ในจิต จึงยังไม่เป็นพระอรหันต์หรอก การหลีกเลี่ยงการกระทบอารมณ์ ไม่ดู ไม่ฟัง ไม่ดมกลิ่น ไม่ลิ้มรส ไม่กระทบสัมผัสทางกาย ไม่คิด ไม่นึก ไม่ปรุง ไม่แต่ง หวังว่ากิเลสจะไม่กระเพื่อมขึ้นมา นั้นมันไม่ใช่ทางที่พระพุทธเจ้าทรงได้สอนหรอก เพราะมันไม่สุด มันซ่อนกิเลสเอาไว้ชั่วคราวเท่านั้นเอง วิธีการหลีกเลี่ยงการกระทบอารมณ์ที่ดีที่สุด มีอยู่สองอย่าง อันเป็นการสร้างภพละเอียดขึ้นมา คืออย่างที่หนึ่ง ฝึกจิตจนได้พรหมลูกฟัก คือไม่มีจิต ตอนนั้นไม่รู้ตัวเลย ไม่มีอะไรกระทบแน่นอน อย่างที่สอง ลดการกระทบลงไป คือการเข้าอรูปฌาน พอเข้าอรูปฌาน ตา หู จมูก ลิ้น กาย ไม่ทำงาน ก็ตัดการกระทบไป5ช่อง เหลือที่ใจอันเดียว สบาย เพราะไม่มีอะไรมากวน ก็หลงหลงสบายอยู่อย่างนั้น การไปปรุงภพที่ละเอียดขึ้นมา ไม่ใช่ทางที่จะพ้นทุกข์ การหลีกเลี่ยงการกระทบอารมณ์ ก็ไม่ใช่ทางที่จะพ้นทุกข์ ถ้าเราจะเจริญสติปัญญาจริงๆ อย่ากลัวน้ำขุ่น ให้มันกระทบอารมณ์ตามธรรมชาติ เพียงแต่อย่าเติมของสกปรกเข้าไป ให้มันเท่านั้นแหละ ให้ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ กระทบอารมณ์ไปตามธรรมชาติธรรมดา ตะกอนกิเลสทั้งหลายก็จะทำงานขึ้นมา แล้วให้เรามีสติรู้ทัน มันคล้ายๆของสกปรกลอยขึ้นมา เรามีสติรู้ทัน ก็คอยช้อนเอามันออก กิเลสลอยขึ้นมา พอเรามีสติรู้ทันกิเลส กิเลสจะสลายตัววับไปเลย นี่มันเริ่มขาดทุนแล้ว ของสกปรกคืออนุสัย เริ่มอ่อนกำลังลงทุกที ทีละน้อยทีละน้อย พอตาหูจมูก ลิ้นกายใจ กระทบอารมณ์แล้ว อนุสัยกิเลสทำงาน ปรุงกิเลสหยาบขึ้นมา เรารู้ทัน กิเลสสลายตัวหายไป อนุสัยขาดทุนไปเรื่อยๆ อนุสัยก็จะอ่อนกำลังลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น การที่เรามีสติคอยรู้เท่าทันจิตใจของตนเอง ไม่ได้ทำเพื่อละกิเลสตรงๆ เราไม่มีความจำเป็นต้องละกิเลส เพราะกิเลสหายไปแล้ว การที่เรามีสติคอยรู้ทันจิตในเวลาที่ตาหู จมูก ลิ้น กาย และใจ กระทบอารมณ์แล้วกิเลสทำงานขึ้นมา อนุสัยลงทุนสร้างกิเลสขึ้นมา ถ้าเรารู้ทัน อนุสัยจะขาดทุน อนุสัยจะค่อยๆอ่อนกำลังลง แต่ถ้ารู้ไม่ทัน กิเลสทำงานแล้ว มันจะเก็บตะกอนคืออนุสัยเอาไว้ในจิตใต้สำนึก คือในภวังคจิตของเรา การที่เราเจริญสตินี่ ไม่ได้มุ่งไปทำลายตัวกิเลสโดยตรง แต่มันส่งผลให้อนุสัยอ่อนกำลังลง เป็นลำดับลำดับ นี่คือการค่อยๆกรองเอากิเลส เอาตะกอนออกไปจากก้นโอ่ง มันเป็นงานที่ปราณีตต้องทำความเข้าใจ ถ้าไม่ใช่ปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ยากเหลือเกินที่จะเข้าใจเส้นทางสายนี้ได้ คนทั่วไปคิดมักง่าย ขนาดฟังพระพุทธเจ้าสอน แล้วก็ยังคิดเอาง่ายๆ คิดว่าไม่ต้องกระทบอารมณ์เสียก็จะดี ถ้าไม่กระทบอารมณ์แล้ว จิตจะดี คนตาบอดก็ดีสิ คนหูหนวกก็ดี คนเป็นโรคเรื้อนผิวหนังไม่มีความรู้สึกเลยก็ยิ่งดีใหญ่ ลิ้นขาดไม่รู้รส พวกนี้จะเป็นพระอรหันต์เร็ว เพราะไม่ได้กระทบอารมณ์ ในความเป็นจริง ทั้งๆที่มีตานั่นแหละ แต่กระทบอารมณ์แล้วกิเลสไม่มี มันวิเศษกว่ากันนะ มีหูอยู่กระทบเสียงแต่ไม่มีกิเลส ก็ดีกว่าไม่มีหู ดังนั้นไม่ใช่หลีกเลี่ยงการกระทบอารมณ์ ไม่ใช่กระทบอารมณ์แล้วประคองจิตให้นิ่ง บังคับจิตให้ว่าง รักษาจิตให้สงบสงัดนิรันดร ตราบใดที่ยังต้องคอยรักษาจิต ประคองจิต ควบคุมจิต ดูแลจิตอยู่ งานยังไม่เสร็จ กิจในทางพระพุทธศาสนานั้น เมื่อถึงจุดหนึ่งงานนี้เสร็จ เรียกว่า กิจที่ควรทำ ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความบริสุทธิ์ไม่มีอีก แต่ถ้าเรารักษาจิตไปเรื่อยๆ ก็ต้องรักษาตลอดไป งานไม่มีวันจบวันสิ้น หลวงปู่ดูลท่านได้สอนไว้ว่า ธรรมดาของจิตย่อมทรงออกนอก แล้วกระเพื่อมหวั่นไหว แต่จิตของพระอริยเจ้า ไม่ทรงออกนอก แล้วก็ไม่กระเพื่อมหวั่นไหว ไม่มีการกระเพื่อม เพราะไม่ยึดถือเอาไว้ ทำไมไม่ส่งออกนอก ไม่ส่งออกนอกแล้ว รู้อารมณ์ได้อย่างไร ที่รู้อารมณ์ได้ เพราะจิตของพระอรหันต์นั้น เต็มโลกธาตุ ไม่ใช่จิตที่มีขอบมีเขต มีจุดมีดวง มีที่ตั้งเหมือนจิตของพวกเราหรอก ที่วิ่งไปมารู้สึกไหม พวกเราเห็นจิตวิ่งไปมาไหม ในความเป็นจริง จิตไม่ได้วิ่งไปมา การวิ่งไปวิ่งมาเป็นภาพลวงตา เป็นการปรุงแต่ง จิตเกิดที่ตาแล้วก็ดับ จิตเกิดที่หูแล้วก็ดับ จิตเกิดที่ใจแล้วก็ดับ แต่มันเกิดสลับกัน สลับที่กันเร็ว เราเลยรู้สึกว่า จิตวิ่งไปวิ่งมา เหมือนหนังการ์ตูน ตัวการ์ตูนไม่ได้ไหว เป็นภาพนิ่งๆ แต่ละภาพแต่ละภาพก็เกิดดับต่อเนื่องกันอย่างเร็ว ก็เลยรู้สึกว่าตัวการ์ตูนเป็นตัวเดิมและเคลื่อนไหวได้ นี่จิตก็เป็นแบบนี้แหละ ทีนี้ธรรมชาติของจิตเรานี่ วนเวียนวิ่งไปมาทางทวารทั้งหกตลอดเวลา ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ วิ่งไปดูแล้วก็กลับมาคิด วิ่งไปฟังแล้วก็กลับมาคิด อย่างขณะที่ฟังอยู่นี้ ฟังกับคิดสลับกันตลอดเวลา ไม่ได้ฟังอย่างเดียว ถ้าฟังอย่างเดียวจะฟังไม่รู้เรื่อง ที่เรารู้เรื่องเพราะเราคิด การฟังเป็นแค่การรับสัญญาณเสียงเท่านั้น แล้วถึงจะมาแปลที่ใจว่าสัญญาณเสียงอันนี้ แปลข้อความว่าอย่างนี้ เมื่อจิตมันยังมีเปลือก คืออาสวะกิเลสห่อหุ้ม ยังมีขอบมีเขตอยู่ มันก็เลยไปที่โน่นที่นี่ แต่ถ้าจิตมันเต็มเหมือนแสงอาทิตย์ที่สว่างไปทั่วแล้ว แสงอาทิตย์ไม่ต้องย้ายออกจากศรีราชาไปกรุงเทพ ไม่ต้องวิ่งจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ไม่จำเป็นเลย เพราะมันเต็มไปหมดแล้ว ฉะนั้นจึงไม่มีการวิ่งไปวิ่งมา ไม่มีการส่งไปส่งมา ไม่ใช่แค่แสงสปอตไลท์ที่ส่องไปส่องมาทีละจุด จิตของพวกเราก็เหมือนสปอตไลท์ส่งไปจับจุดตรงนู้นทีตรงนี้ที เราต้องค่อยๆฝึกไป ขั้นแรกหัดรู้สึกตัวเอาไว้ อย่าใจลอย แล้วก็คอยรู้กายก็ได้ รู้จิตก็ได้ ถ้ารู้จิตก็รู้ความเปลี่ยนแปลงของจิตไปด้วย เดี๋ยวจิตก็สุข เดี๋ยวจิตก็ทุกข์ รู้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจิตก็ดี เดี๋ยวจิตก็ร้าย ดูไปเรื่อยๆ จะเห็นจิตนั้นเกิดดับหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป จิตสุขก็ชั่วคราว จิตทุกข์ก็ชั่วคราว จิตดีก็ชั่วคราว จิตร้ายก็ชั่วคราว เห็นซ้ำแล้วซ้ำอีก ปัญญามันเกิด มันจะรู้ว่า จิตทุกชนิดนั้นชั่วคราว เมื่อเห็นว่าจิตเองก็ตกอยู่ใต้กฎไตรลักษณ์ ความยึดถือจิตจะหมดไป ไม่รู้จะยึดทำไม มันของชั่วคราว ที่พวกเรายึดจิตเหนียวแน่นที่สุด เพราะเรารู้สึกว่า จิตของเราเป็นอมตะ จิตของเราวันนี้กับจิตของเราเมื่อก่อน เป็นดวงเดียวกัน แต่ถ้าเราเห็นว่า จิตเกิดดับตลอดเวลา เวลาดูผ่านเวทนาก็ได้ ดูผ่านสังขารก็ได้ จิตสุขเกิดแล้วก็ดับ จิตทุกข์เกิดแล้วก็ดับ จิตเฉยเกิดแล้วก็ดับ จิตดีเกิดแล้วก็ดับ จิตโลภ จิตโกรธ จิตหลง จิตฟุ้งซ่าน จิตหดหู่ เกิดแล้วก็ดับทั้งสิ้น สุดท้าย ปัญญาเกิดจะรู้แจ้งว่า จิตทุกชนิดเกิดแล้วก็ดับ เมื่อปัญญาแก่รอบ เห็นว่าจิตทุกชนิดเกิดแล้วก็ดับ ความยึดถือในจิตจะสลายตัวไป ไม่รู้จะยึดทำไม อันนี้สำหรับคนที่เห็นความเป็นอนิจจังของจิต บางคนเห็นตัวจิต ผู้รู้เป็นตัวทุกข์ ก็เลยไม่ยึดถือ ไม่รู้จะยึดตัวทุกข์เอาไว้ทำไม บางคนเห็นว่า จิตมันทำงานของมันได้เอง สั่งมันไม่ได้ เอาไว้ในอำนาจไม่ได้ ไม่รู้จะยึดมันทำไม มันจะทรยศเอาเมื่อไหร่ก็ได้ ก็หมดความยึดถือจิต ตรงนี้แหละที่ทำลายกระจกเงาใสลงไปได้ เลยไม่มีที่ให้ฝุ่นเกาะ เพราะฉะนั้น การทำลายจิตทำลายตัวผู้รู้นี่ ไม่ใช่อยู่ๆนึกจะทำลายก็ทำลาย ถ้าทำอย่างนั้นสติจะแตก ให้เจริญสติเจริญปัญญาเรื่อยไป ขั้นแรกรู้สึกตัวเอาไว้ พอรู้สึกตัวได้ คอยรู้ทันความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของจิต จิตที่มีความสุขก็รู้ จิตที่มีความทุกข์ก็รู้ จิตเฉยก็รู้ จิตดี จิตชั่วก็รู้ รู้บ่อยๆ เมื่อรู้บ่อยๆ ถึงวันหนึ่ง ปัญญามันก็จะปิ๊งขึ้นมา มันจะรู้เลยว่า ทุกสิ่งที่เกิดต้องดับทั้งสิ้น พระโสดาบันจะรู้ว่า สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นจะดับ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นต้องดับทั้งสิ้น นี่เป็นภูมิรู้ของพระโสดาบัน ถ้ารู้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก มันจะทวนเข้ามาเรื่อยๆ ในกายในใจนี้จะเห็นเลยว่า กายนี้เป็นของไร้สาระ หมดความยึดถือในกาย เป็นภูมิธรรมของพระอนาคามี สุดท้ายของการปฏิบัติ จะบีบแคบลงมาที่จิตจนได้ เราจะเริ่มจากจิตลงไปสู่จิตเลยก็ได้ หรือจะไปดูกายแล้วเข้าไปที่จิตก็ได้ จะไปดูกายดูเวทนา ดูสังขารแล้ว เข้ามาที่จิตก็ได้ แต่สุดท้ายมันจะลงมาที่จิตนี่เอง เพราะจิตนี่แหละเป็นต้นกำเนิดของขันธ์ทั้งหลาย มีจิตดวงเดียวก็ไปสร้างขันธ์ห้าขึ้นมาได้อีก ถ้าจิตดวงนี้สลายไปเสียแล้ว ไม่มีตัวที่จะไปสร้างขันธ์ห้าขึ้นมาอีก ค่อยฝึกนะ ถ้าปล่อยจิตได้ก็หมดธุระ ไม่ต้องเช็ดขี้ฝุ่นอีกต่อไปแล้ว